มองหาสีสักคิ้วที่น้ำตาลเป็นน้ำตาลอยู่ใช่ไหมคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ จาก Hanafi นะคะ รุ่น Hyper Realism ค่ะ
รุ่น Hyper Realist นี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ เฉดด้วยกันค่ะ และคุณสมบัติของเขานะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบไฮบริดค่ะ เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะ ไฮบริดคืออะไร ไฮบริดคือการผสมกันระหว่างออร์แกนิกแล้วก็ mineral ออร์แกนิกนานไปเทา mineral นานไปแดง สองตัวนี้อยู่ด้วยกันเป็นยังไงคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ดังนั้นหลังลอกเขาก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วระยะเวลาผ่านไป หนึ่ง ปี สอง ปีนะคะ ก็จะยังคงเป็นน้ำตาลและค่อยๆเฟดจางไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเฉดให้สียังไงบ้างค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นเฉดสีทั้ง สี่ เฉดของรุ่น Hyper Realist ค่ะ เบอร์ หนึ่ง ไปถึงเบอร์ สี่ นะคะ ซึ่งจะค่อยๆเพิ่มความเข้มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับผิวคนเอเชียแล้วนะคะ ถ้าเกิดจะใช้ล้วนๆเพียวๆนะคะ ก็สามารถเป็น สอง ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่า รุ่นนี้อย่างที่บอกไปค่ะ จะเป็นรุ่นที่เป็นไฮบริดนะคะ ใครที่ไม่เคยใช้ไฮบริดมาก่อนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันสักยากนิดนึงนะคะ สามารถใช้ผสมกับรุ่นออร์แกนิกนะคะ สติกเกอร์สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นสติกเกอร์สีน้ำเงินแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ สองรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีความต่างกันที่ base ของสีค่ะ ตัวนี้นะคะ สติกเกอร์สีน้ำเงินเนี่ยจะออก base เหลืองนะ แล้วก็สติกเกอร์สีแดงเนี่ยจะออก base แดง base เหลืองเอาไปใช้กับคนที่ undertone ใต้ผิวเขาดูอมแดงนะคะ base แดงใช้กับลูกค้าที่มี undertone ผิวอมเหลืองนะคะ ดังนั้นสองตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ผสมกับรุ่นนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวฟ้าเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าทางเชียงใหม่ลูกค้าภาคเหนือนะคะ ผิวจะค่อนข้างออก อมเหลืองกันนะคะ ขาวเหลืองแบบนี้นะคะ ฟ้าก็จะใช้รุ่นสติกเกอร์สีแดงนี้บ่อยนะคะ ผสมกับเบอร์สี่หรือว่าเบอร์สามแล้วแต่ผิวอ่าแล้วแต่สีผิวลูกค้าแต่ละคนอีกทีนะคะ ค่ะ ยังไงนะคะ อยากได้คำปรึกษาเรื่องการใช้งานผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถปรึกษาทางช่องแชทเราได้เลยค่ะ ทีมแอดมินของเรานะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ